ตอนนี้เครื่องบินลำใหญ่มากนะคะ <laughs> กำลังอยู่ผู้โดยสารขาออกนะคะ เดินทาง go to อเมริกานะคะ เครื่องบินลำนี้ใหญ่มาก เราจะไปถึง บอสตันสหรัฐอเมริกาภายใน 24 ชั่วโมงก็คือประมาณ 1 วัน นะคะ ก็ ขอบคุณก็แสดงความ อวยพรให้คุณแม่ <laughs> สนุกสนุกนะคะ <laughs> นะคะก็ได้เดินทางแน่นอนนะคะ ไปแบบว่าประชุม มหาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ไปประชุมเพราะว่าเข้าร่วมกับเขาแล้วเป็นลูกทหาร ทหารทหารนะคะ